สวัสดีทักทายพี่น้องกับบรรยากาศยามแลงกับช่องคุณยายหนูจันทร์Familyจ้า เลาะเบิ้งเขาเบิ้งน้ำเพื่อเขาพี่น้อง กับพระอาทิตย์สิตกดินแล้วจ้าพี่น้องสวยงามบ่พี่น้องสวยงามบ่จ้า สองตายาก็มานามไม่ลืม ตาแล้วตัดหญ้าตัดหญ้าออกจาก คุณแท้ออกจากเขาแล้วพี่น้องเนาะ หญ้าก็งามงามเนี่ยพี่น้องเนี่ย ผู้ใดมีงัวมาเอาไปงัวได้จ้าพี่น้องเบิ่งได้โอ้ย หญ้าก็งามเขาก็งามเนาะขางมันแท้เนาะพี่น้อง พระอาทิตย์จะตกดินแล้วจ้าพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศยามแลงฝากพี่น้องนะจ๊ะเนาะ กับช่องคุณยายหนูจันทร์Familyจ้า สวยงามมากจ้าพี่น้อง อากาศก็ร้อนก็เอาคันบ่ค่ำก็มาหน้าเฮ็ดนะเวียกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องค่ำๆยังเฮ็ดเวียกได้เนาะ แต่ตะเว็นสิตกดินยังแดดแห้งแห้งอยู่พี่น้องยังร้อนยังเอาอยู่ คันบ่ซ้ำนี่ก็ บ่ตกดินจ้อยไปเนาะ ทางกันเลี้ยงเด้อพี่น้องชงทางกันเขาเจ้าเลี้ยงแล้ว ก็เกี่ยวแล้ว เก็บภาพบรรยากาศยามแลงอยู่สวยๆงามๆฝากพี่น้องเด้อจ้าเด้อ พระอาทิตย์จะตกดินสวยมากงามมากจ้า ออกไปเลย สอดไปแล้วพี่น้องออกสอดไปแล้ว ส่วนบ้านก่อนก็เกี่ยวแล้วก็มี ที่บ่ทันเกี่ยวก็มีนะจ๊ะเนาะ ตามขั้นตอนพี่น้อง ว่าเกี่ยว ที่หลังที่หลังก็ได้ ฮ้อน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  ฮ้อนจ้าอากาศฮ้อนคักฮ้อนน้อง อำเภอ อำเภอโกสุมแห้ง งาม พ่อ บริเวณรอบ ใน ห้อง เก็บภาพงามๆแรงไปฝากพี่น้องนะจ๊ะเนาะ พระอาทิตย์สวยๆจะตกดินแล้วจ้า โอ้ยแดดเหลี่ยมตาส่องตาพี่น้อง ตัวนี้ น้ำท่วมเลยก็ไฟ ถ้าฉันมือจี ก็ไฟ เรียนเนาะ น้ำท่วมเบิด หญ้าก็งามงามตัดดอกก็ได้ ก็แต่ว่าตะเวนตกดินเหมือนน้องเนี่ยสิได้เมียบ้านเนาะจ้ะเนาะ คันบ่ค่ำบ่นั่นอีหลีก็เฮ็ดเวียกบ่ได้ร้อนคักจ้า ดูแลสุขภาพด้วยเด้อจ้ะทุกคนเด้อ อากาศร้อนอากาศร้อนหลาย พี่น้อง แดดเหลื่อมหูเหลื่อมตาพี่น้องโอ้ย พี่น้องหนทางทางลงมา ปลายไม้สูงสูง คู่คล้องหนทางเนี่ยว่า อีทางคุณยายนั่ง อยากมาจ้า กกขาม ขาม ต้นไผ่ ต้นยูคา บัง ที่บ้านบ้านนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเล่นมาคลายเครียดกันนะ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปคลายเครียดไป โตไปสำหรับพี่น้องจ้า คลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้อง ช่องคุณยายหนูจันทร์Family จ้าฝากติดตามต่อไปด้วยได้จ้าเด้อสวัสดีจ้า